หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมีคนที่รับประทานเอเจลแล้วดีจริงๆเนี่ยมันมีไหมนะคะอยากทราบไหมคะ ท่านใดที่อยู่ในห้องนี้นะคะแล้วรับประทานเอเจลมาอย่างต่อเนื่องแล้วมีความรู้สึกประทับใจผลิตภัณฑ์นะคะอยากขอเรียนเชิญท่านขึ้นเวทีนิดนึงค่ะขอเชิญเลยค่ะ
ค่ะอาชีพนะคะหลายอาชีพมากเลยนะคะเป็นทั้งที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมด้านการศึกษาด้านโลจิสติกนะคะเป็นอาจารย์ที่เกษมบัณฑิต ABAC เป็นวิทยากร ด้านการค้าระหว่างประเทศนะคะแล้วก็ อดีตเคยเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายแบงก์กสิกรไทยนะคะดิฉันเคยปอดทะลุเป็นรูเลยปอดอักเสบนะคะต่อมทอนซิลก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามไอแคกเดียวพรุ่งนี้คุณวีนาเป็นหวัดแล้วจามชิ่วเดียวพรุ่งนี้ก็เป็นหวัดแล้วเป็นไข้ด้วยแล้วหายยากมากตั้งแต่รู้จักอูมินะคะเป็นหวัด2วันหายงงไหมฮะดิฉันยังงงเลยนะคะ2วันเช้าเย็นเช้าเย็นทานอูมิจากนั้น3เดือนตั้งแต่ทานอูมิมาทุกวันนะคะไม่เป็นหวัดอีกเลยนะคะขอบคุณอูมินะคะสวัสดีค่ะ
สมพศนะครับแฟรงค์ปกติเนี่ยทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ครับก็เรียกได้ว่าทำงานหนักมากเป็นที่ปรึกษาทางด้าน beverage ของทวีปเอเชียด้วยนะครับก็ทำงานตั้งแต่ 10 โมงเช้าเลิกงานประมาณตี 3พักผ่อนน้อยมากครับก็รู้สึกว่าเราเหมือนขาดวิตามินก็กินมาหลายอย่างกินมาเยอะแล้วปกติก็จะเลือดออกตามไรฟันมือไม้ชานะครับแล้วก็สายตาผ้ามัวเราอดหลับอดนอนครับ ก็พอกินมินเนี่ยกินได้สักประมาณ15 วันเลยครับก็ มือไม้ชาเนี่ยหายไปแล้วก็ เลือดออกตามไรฟันที่เราเคยเป็นมาตั้งแต่เด็กเนี่ยหายไปเลยครับต้องขอขอบคุณมินมากๆครับ
ชูศิลป์ศิริแก้วพฤกษาครับ ปกติเป็นโรคภูมิแพ้ประจำอยู่แล้วครับก็ทานสมุนไพรมาตลอดเป็นทั้งสะเก็ดเงิน นะครับแล้วก็เป็นงูสวัสด์ด้วยนะครับเป็นมาตั้งแต่เด็กด้วยแล้วก็เป็นหลายครั้งนะครับแล้วก็อยู่ได้เพราะสมุนไพรแต่ก่อนไปกินยาเยอะมากนะครับต้องทำให้กระดูกผุด้วยผมมาเจอที่นี่นะครับเจออูมินะครับก็กินเข้าไป ถ้าเป็นหวัดวันนั้นผมทดลองอย่างหนักเลยนะฮะวันละ4 ซอง นะครับมันไม่หายมันหายเพราะผมรู้ความ ผลิตภัณฑ์อย่างที่คุณกบพูดมามันมีสารภูคอยแดนอยู่และมีโพลีแซคคาไรด์นะครับสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโรคมะเร็งและอะไรต่างๆได้สร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงก็ลดได้เพราะหมอเขาบอกว่ากินได้ถึง14 ซอง15 ซองก็กินได้ต่อวัน ก็นั่นแหละก็ซัดเข้าไปก็ เป็นหวัดพอน้ำมูกไหลหรืออะไรต่ออะไรออกมาเป็นอย่างรุนแรงเลยนะครับเจ็บคออย่างหนักก็ซัดเข้าไป4 ซองก็หายเป็นปกติครับ
ชื่อนภัสพลอยนะคะ มีผลิตภัณฑ์ของเอเจลอยู่2ตัว ซึ่งทานแล้วประทับใจที่สุดนะคะ ก็คือตัวแรกเนี่ยครั้งแรกที่สมัครเข้ามาทำเอเจลก็ลองทานสลิมก่อน โดยปกติเนี่ยผู้หญิงเนี่ยถ้ามีอายุนิดนึงก็จะมีส่วนเกินใช่ไหมคะ เป็นคนทำงานก็จะมีส่วนของ ต้นขากับต้นแขนซึ่งใหญ่ เราลองทานไปประมาณ2 สัปดาห์ค่ะต้นแขนกับต้นขาเราลดลงสังเกตได้จากกางเกงที่มันค่อนข้างจะหลวมขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะหลังจากทานไปประมาณ2 เดือนน้ำหนักเนี่ยถ้าไปชั่งก็จะลดลงไป4 กิโลกรัมนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้ไม่ได้ทานตัวสลิมแล้วแต่ว่าน้ำหนักก็ยังเท่าเดิมไม่มีอาการ yoyo effect แต่อย่างใดนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือมินเนี่ยด้วยตัวเองเนี่ยเป็นชอบเป็นตะคริวอะค่ะที่ขาขวาตอนกลางคืนพอดึกๆเนี่ยตื่นมาต้องแบบทุบคนข้างๆอะ ตะคริวกินแล้วเร็วเร็วเร็วเราก็ต้องให้มาบีบบีบบีบให้เราอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหลังจากทานมาแล้วเนี่ยอาการนี้มันห่างหายไปซึ่งถ้าสังเกตตัวเองเนี่ยประมาณ2 อาทิตย์มาแล้วก็คือจะไม่เป็นตะคริวเลยต้องขอขอบคุณทั้งสลิมแล้วก็มินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ผมริวอชิรวิทย์ภักโชติพงศ์นะครับก็ทำธุรกิจที่บ้านเป็นโรงงานพลาสติกรีไซเคิลนะฮะผลิตภัณฑ์ที่ผมถูกใจเลยก็เป็นตัวเนี้ยครับ EXO ฮะเพราะ EXO เนี่ยสำหรับตัวผมเองส่วนตัวเนี่ยเดือนแรกฮะที่ใช้ EXO เนี่ยไม่ถึงเดือนนี้ด้วย รู้สึกเลยว่าหน้าใสขึ้น เพราะแต่ก่อนเนี่ยสิวจะมีแบบถึงไม่ถึงกับสิวอักเสบแดงๆอะแค่สิวแบบเม็ดเล็กๆเป็นผดๆอย่างเงี้ยแต่มันเยอะไงฮะคือมันรำคาญ แต่ว่ากิน EXO เนี่ยแค่เดือนแรกหน้าใสเลย
ผมณัฐนชาติประสิทธิ์เขตกิจนะครับ ชื่อเล่นว่าชัยนะครับ อาชีพผมนะครับเป็นนักธุรกิจคอมพิวเตอร์และร้านขายยานะครับ ผมประทับใจนะครับตัว EXO และอูมิ ผมนะครับเป็นต่อมทอนซิลอักเสบเรื้อรังแล้วเป็นไข้หวัดเนี่ยมาเกือบ 50 ปี คิดดูเลยกันนะครับว่าเกือบ 50 ปีนะครับ ผมอยู่ร้านขายยานะครับ ผมทานทุกอย่างรักษาทุกอย่างไปโรงพยาบาลไม่ดีขึ้น เป็นอยู่เรื่อยๆ เป็นหายเป็นหาย แต่ตอนนี้นะครับผมทาน EXO นะครับกับอูมินะครับ สองตัวนะฮะที่ผมทานนะครับ ทำให้ผมนะฮะอาการต่อมทอนซิลอักเสบแล้วก็ไข้หวัดเรื้อรังหายนะผมใช้เพียงแค่ประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ แล้วเพื่อนก็ทักว่าเฮ้ย ผมมันจะ 50 ปีแล้วหน้ามันทำไมดู อ่อนวัย ผมก็ประทับใจมากเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณเอเจลขอบคุณมากครับ
ชื่อสุมณีวัฒนาค่ะ จบปริญญาตรีและปริญญาโทนะคะจาก ABAC ค่ะ สิ่งที่อยากจะแชร์ในวันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้และได้ผลนะคะ เชื่อว่าผู้หญิงทุกๆคนนะคะ หรือว่าคุณผู้ชายที่มีแฟนแล้วเนี่ยจะรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ว่าตัวเองจะผอมหรือหุ่นดีแค่ไหนจะคิดเสมอว่าตัวเองอ้วนจริงไหมคะ ส่องกระจกแล้วแบบยังอ้วนอยู่บางทีเราเห็นแบบเอวบางมากก็แบบยังอ้วนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับที่นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ดิฉันใช้เองอยากจะแชร์สิ่งดีๆก็คือสลิมค่ะ จริงๆก็ไม่ได้อ้วนมากค่ะ เมื่อก่อนอวบนิดหน่อยนะคะ น้ำหนักประมาณ 54 กิโลค่ะ แต่ก็คิดเสมอว่าตัวเองอ้วน แต่งตัวยากนะคะทานสลิมนะคะก่อนอาหารนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง แค่ 2 ครั้งค่ะ เที่ยงและเย็นนะคะ ก็หลังจากนั้นก็ผอมลงนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ 2 เดือน ลดไป 4 กิโล ปัจจุบันนี้น้ำหนักก็คงที่ ทุกๆคนที่เคยเห็นตอนแรก ๆ ก็จะทักว่าเออไปทำอะไรมาผอมลง ก็จะตอบอย่างมั่นใจเลยว่าสลิมถ้าอยากรู้มากกว่านี้ให้มาที่เอเจลก็ขอบคุณสลิมมากค่ะ
ดิฉันชื่อจุนจิตาภานะคะ ก็ อดีตแล้วเป็นเจ้าของโรงเรียนสอนร้องเพลงและก็โรงเรียนสอนดนตรีนะคะดิฉันขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ถึงเพื่อนของดิฉันหนึ่งท่านนะคะเพื่อนของดิฉันเนี่ยไม่ได้พบกันมาเป็นระยะเวลาหลายปีมากๆนะคะมีวันหนึ่งดิฉันก็อยากจะแนะนำเขาเหมือนกันนะคะให้รู้จักแล้วก็วันที่เจอเขาเนี่ยดิฉันทราบว่าเขาเพิ่งคลอดลูกไปไม่นานนะคะแต่วันที่เจอฉันนี่ว่าเขาท้องอีกแล้วเหรอ ทำไมท้องเขาโตอีกแล้ว <laughs> ว่าเพิ่งคลอดเลยท้องอีกแล้วทำไมขยันขยันท้องจังแต่ว่าเขาก็บอกฉันว่าอ๋อไม่ใช่เขาเป็นช็อกโกแลตซีสค่ะเขาบอกเขามีช็อกโกแลตซีสในท้องอยู่4ลูกซึ่งตอนนั้นดิฉันเห็นดิฉันตกใจค่ะว่าทำไมช็อกโกแลตซีสมันทำให้ท้องโตได้ขนาดนี้นะคะเหมือนอาการกับคนท้องเลยค่ะ แล้วดิฉันก็แนะนำตัวนี้ค่ะนะคะเพียง1อาทิตย์ค่ะเพื่อนดิฉันเนี่ยมาเจอดิฉันอีกครั้งหนึ่งหน้าตาเขาสดใสขึ้นกว่าเดิมค่ะแล้วก็ท้องที่เขาเคยโตขึ้นมาเนี่ยเขาคลอดแล้วอะค่ะเหมือนคนคลอดไปแล้วอะนะคะแล้วก็คุณหมอที่ดูแลเขาอะนะทางด้าน ที่เขารักษาอยู่เป็นโรงพยาบาลชื่อดังมากค่ะติดหนึ่งในเมืองไทยเลยด้วยซ้ำนะคะเป็นโรงพยาบาลใหญ่มากซึ่งคุณหมอที่ดูแลเพื่อนดิฉันเนี่ยเขาให้ความสนใจมากเพราะว่าในเคสเนี่ยคุณหมอบอกว่าเป็นเคสที่เขาดูแลมาตลอดทำไมมีการเปลี่ยนแปลงนะคะช็อกโกแลตซีสในท้องเขาเนี่ยยุบลงนะคะแล้วก็อาการที่เขาเคยเป็นมาตลอดในการที่แบบ เจ็บขึ้นมาเลยปวดขึ้นมาเขาจะซีดเลยบางทีคือจะลงไปนอนเลยค่ะดิฉันเห็นเนี่ยโหเป็นขนาดนี้แต่ว่าดิฉันขอบคุณนะคะทำให้ดิฉันดีด้วยและทำให้เพื่อนของดิฉันที่มีปัญหาสุขภาพดีด้วยขอบคุณเอ็กโซขอบคุณเอเจลค่ะ
ชื่ออภิวาทสัจมากนะครับ วันนี้อยากจะมาเล่าประสบการณ์จริงกับของตัวเองนะครับว่า มินตัวนี้นะครับ คือวันนี้ผมอายุ 63 นะครับ เพราะฉะนั้นผมเป็นคนชอบทานอาหารเดิมๆที่ผมชอบผมก็ทานอยู่อย่างนั้นน่ะก็เลยมีความจำเป็นต้องทาน วิตามินเป็นประจำนะครับ แต่หลังจากที่รู้จักมินตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับ คือความทันสมัยของเขานวัตกรรมใหม่นาโนเทคโนโลยีเนี่ยเขาสามารถ ผลิต ผลิตภัณฑ์ที่มีวิตามินตั้ง 12 ชนิด และเกลือแร่อีก 12 ชนิดในซองเดียว เดี๋ยวนี้ผมไม่ต้องไปหาวิตามินซีทานวิตามินอ e, วิตามินสารพัดวิตามินแยกทานเป็นอย่างๆผมทานซองนี้ซองเดียวต่อวัน แล้วสุขภาพดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อเลยครับ ความที่เขาเป็นดูดซึมได้รวดเร็ว แล้วก็เข้าถึงกระแสเลือดได้ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมดีใจมาก ผลพลอยได้ที่ได้มาก็คือว่าไม่ต้องเสียเงินกับวิตามินแยกหลาย ๆ อย่างนะกินตัวเดียวซองเดียวต่อ1วัน ผลพลอยได้ก็คือผมได้เหงือกที่แข็งแรงขึ้น ได้สายตาที่ชัดเจนขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวิตามินเหล่านี้ช่วยได้ครับสำหรับคนที่มีอายุเยอะ ๆ แล้วก็ทานวิตามินอยู่แล้วนะครับหันมาทานตัวนี้ได้ผลแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ดิฉันชอบมากที่สุดคือของเอเจลนี่คือตัวเอ็กโซกับอุมิ เพราะดิฉันมีประสบการณ์ที่ใช้กับคุณแม่ของสามีอายุ 88 ปี เป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาวค่ะ ไปอยู่โรงพยาบาลเดือนกว่า คุณหมอบอกว่าให้เอากลับบ้านไปเถอะท่านคงจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน1 เดือน แต่ดิฉันเองมีน้องสาวอยู่ที่อเมริกา ได้ส่งผลิตภัณฑ์2ตัวนี้มาให้ท่านทาน จากที่ท่านนะคะไม่สามารถที่จะพลิกซ้ายพลิกขวาของตัวเองได้เลย ทานไป20 วันค่ะ ท่านสามารถพลิกซ้ายพลิกขวาตัวเองได้ และดิฉันก็ให้ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ท่านก็ดีขึ้นดีขึ้น และปัจจุบันนี้ท่านแข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วก็มีอายุเกินจากที่คุณหมอบอก1 เดือนมา1 ปีกับ3 เดือนแล้วค่ะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือคุณหมอบอกว่า ตัวมะเร็งเนี่ยสามารถควบคุมได้ แต่ปัญหาใหญ่ของท่านคืออายุท่านมาก เมื่อวันที่1เราพาท่านไปหาคุณหมอ พอกลับมารถไปเจอที่เรียกว่าอะไรเนินหลังเต่า กระแทกลงมาแรง ทำให้ท่านมีอาการปวดมากเลยที่ตรงสันหลัง พาไปหาหมอนอนโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง คุณหมอเอ็กซเรย์ บอกว่าเสียใจด้วย ครั้งนี้ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่ากระดูกสันหลังของท่านเนี่ย กระดูกเนี่ยบางไปทั้งตัวเลย ถ้าเกิดใส่เหล็กหรือว่าอะไรเนี่ยท่านก็จะนอนไม่ได้ ท่านก็ไม่สามารถลุกได้ แต่ดิฉันให้มินกับเฟกค่ะ ควบคู่กับยาแก้ปวดไป จากที่ท่านลุกไม่ได้เลยแล้วต้องประคอง เอามานั่งเข้าห้องน้ำ วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ท่านสามารถลุกมานั่งเข้าห้องน้ำเองได้ ตัวเฟกนี้กับตัวมินทำให้ดิฉันประทับใจอีก2ตัวเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ เอเจลนี้ทำให้เรามีธุรกิจ เป็นของครอบครัวเรา อยากจะฝากบอกทุกท่านนะคะว่า พวกท่านเนี่ย ดีมากๆเลยนะคะ ที่มีผู้นำมาให้รู้จักเอเจลแต่ตัวดิฉันเองเนี่ยต้องตามหาเอเจลเพื่อมารักษาคุณแม่ เพราะฉะนั้นขอขอบคุณเอเจลค่ะที่ทำให้คุณแม่ของดิฉันมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ